สาวท่านนี้นะคะ เข้ามาเล่าให้ป้าแก้วฟังว่าจะทำอย่างไรดีป้าแก้ว น้องออกเดทกับฝรั่งนะคะ แล้วทีนี้คือมันก็หลับมันนะคะ หลับแล้วทีนี้เขาก็ถ่ายรูปน้องนะคะ ในอิริยาบถต่างๆนะคะ ในห้องส่วนตัว แล้วทีนี้น้องก็ไปเจอนะคะ คือวันหนึ่งเขาคืออยู่ในช่วงเดทนะคะ วันหนึ่งเขาให้ไปหยิบอะไรบนห้องนี่แหละนะคะ คืออยู่ที่ล็อบบี้แล้ว น้องก็เลยขึ้นไป แล้วก็ไปเปิดกระเป๋าเขา ไปเจอว่ามีรูปของน้อง รูปถ่ายของน้องนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เขาไปล้างฟิล์มออกมานะคะ เป็นรูปที่ส่วนตัวมากๆนะคะ น้องอยู่บนเตียง บางทีก็เป็นรูปที่น้องอาบน้ำนะคะ มันก็ อุ้ย น้องช็อกและตกใจมากนะคะ น้องก็เอารูปพวกนั้นแล้วก็ลงไปถามเขานะคะ เขาบอกว่าก็จะเป็นไร เราเป็นแฟนกัน ฉันก็อยากถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก เวลาฉันกลับไปบ้าน ฉันก็อยากจะเก็บไว้ แล้วก็คิดถึงคุณ เพราะว่าคุณสวย คุณรูปร่างดีนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าอย่าเอาไปให้ใครดูนะ เขาก็รับปากนะว่าจะไม่ให้ใครดู เขาจะเก็บไว้ดูเป็นส่วนตัวนะ แล้วทีนี้เธอก็ไว้ใจเขาอะนะคะ แต่ว่าเธอก็พอฝรั่งกลับไปแล้ว เธอก็มาถามป้าแก้วนะว่าจะทำยังไงดีป้าแก้ว คือเขาก็เป็นคนดี เขาก็ส่งเงินให้น้องใช้ทุกเดือนนะคะ หลังจากที่เขากลับไปแล้ว แล้วก็ก่อนที่เขาจะมาเจอกันกับน้อง เขาก็ส่งเงินให้น้องใช้นะคะ โดยที่น้องไม่ต้องขอนะคะ คือส่งให้ 30,000 นะคะ เขากลับไปเขาก็ส่งให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาบอกว่าปีหน้าเขาก็จะกลับมาอีก แล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องว่าจะแต่งงานหรืออะไรนะคะ แต่ว่าน้องก็กลัวว่ารูปมันจะหลุดออกไป หรือเขาจะไปให้เพื่อนดูหรือให้ใครดูอย่างเงี้ย น้องก็รู้สึกอายนะคะ ก็น้องขา <laughs> น้องนอนขี้เซาขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงกับเขาเปิดผ้าห่มแล้วเราไม่รู้เรื่องเลย เขาถ่ายรูปเรานะคะ ส่วนรูปในห้องน้ำโอเค เราก็ไม่ระแวงเนาะ มันก็ ยังไงมันก็ผ่านไปแล้วอะเนาะ จะทำไงได้ก็ทำใจนะคะ ถ้าน้องยังต้องการที่จะคบหากับเขาต่อไป แต่ว่าครั้งต่อไปที่เขามาน้องต้องระมัดระวังตัวเองให้มากๆนะคะ คือเอามือถือเข้าไปนะคะ ในห้องน้ำ แล้วน้องก็เอามือถือคือปิดไฟแล้วก็เอาเปิดกล้องในมือถือนะคะ คือถ้าหาจุด เสิร์ชหามีจุดไหนจุดแดงๆที่เป็นไฟกระพริบ แสดงว่ามีกล้องอยู่ตรงนั้น ให้น้องเอาลงมานะคะ เราต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอน แล้วเขายังไม่ได้ให้สถานะอะไรเราเลย เพิ่งคบกัน เพิ่งมาหากันเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะทำวีซ่าให้น้องไปเยี่ยมเยือนเขาในปีนี้ คือปี 2025 นะคะ ก็ถ้าไปบ้านเขาก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะมีรูปอะไรอื่นๆ มาเซอร์ไพรส์น้องอีกนะคะ <coughs> แต่ป้าแก้วคิดว่านะคะ เขาคงจะไม่เอาไปรูปส่วนตัว แล้วก็คงไปอวดเพื่อนๆเขานั่นแหละ หรือไม่ก็อวดญาติๆผู้ชายของเขานั่นแหละนะคะ